สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถสวยมานำเสนอให้ชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ท่านใดนะคะ สาวกเชฟนะคะ คันนี้เป็นเชฟไฟตาสองชั้น สี่ประตูค่ะ รถกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี คอมมอนเรล เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ มีถุงลมนิรภัยค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เลขไมล์ สองแสน กว่าโลค่ะทุกท่าน เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ มีจอด้วยนะคะ สบายๆค่ะทุกท่าน หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมหลังคาแคลิบอย แอร์เย็นๆ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ รถพร้อมลุยค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เงินสดนะคะ เน้นโทรสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไปดูรถได้ที่ถนนเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีเบอร์โทรคนขายไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ เป็นรถล้านนะคะทุกท่านสนใจเน้นโทรค่ะ และไปดูก่อนตัดสินใจนะคะ นัดล่วงหน้าเพื่อจะได้อัปเดตสถานะของรถก่อนด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกนะคะ แอดมินนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ